มาถึงบ้านแล้วก็มาสำรวจป่าเลยจ้า ต้นเห็ดเหลืองของเรา มันน่าจะมีคนมาเก็บบ้างแล้วแหละ เหลือแต่ดอกเล็กๆ นี่ นี่ เธอ เธอ เธอจะไปเหยียบเห็ดฉันทำไม โอ้ นู่นไง เห็ดผึ้ง โอ้โห เบอร์เลอร์บาร่าเลยจ้า เน่าแล้ว มันเน่าแล้วจ้ะ กลิ่นหึ่งๆ เลย นั่น อันนี้ นางงามค่ะ อันนี้คือนางงามนะคะ นี่ นางงาม รถมา หมาฉันอยู่ไหน โอ้ย โดนเห็ดเหลืองค่อย โอ้ย เห็ดค่อยมัน มาดิ ตุ๊ดตะเด มานี่เลย นี่ น่าจะไม่รอดแล้ว เธอ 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 ยังกะเต่าเลยจ้า อันนั้นหงายท้องปังงังเลย หงายท้องปังงังเลยจ้า นี่ โอ้โห นี่ เอาไว้นี่ให้มันเกิดอีกนะจ๊ะ นู่น อันนั้นก็หงายท้องเลย นู่น โอ้ แต่เห็นดอกสวยอยู่ตรงนี้ ติ๊งติ๊ง ติ๊งติ๊ง นี่ เห็ดเหลืองของค่อย ยังอยู่ดีไหมคะ เน่าหมดแล้ว เน่าหมดแล้วจ้ะ เห็ดเหลืองของค่อย อันนั้นคือเห็ดผึ้งขาลาย ดอกใหญ่แล้วเนี่ย เดี๋ยวไปดูดอกสวยตรงนี้อีกสิ ไหนล่ะ อ๋อ นู่น รถมาอย่าวิ่งไล่รถ เอ้า นี่ไงดอกสวย ดอกสวยๆ นี่ โอเค ได้อยู่ ยังขาวอยู่ เข้าใจไหมเนี่ยมะลิ ถ้าเธอวิ่งไล่อย่างเงี้ย ฉันจะขังเธอ เข้าใจไหม เธอทำตัวไม่น่ารักอะ่ะ ทีหลังไม่ให้มาด้วยนะ โอ้ย อันนี้คือหนอนกิน นี่ โดนหนอนกิน อันนี้ก็โดนกินจนขาหักไปแล้ว นู่น โอ้โห ดอกเบ้อเร่อเบ้อร่า เรามาวนดูว่าเผื่อมันมีดอกเล็กนะจ๊ะ นี่ ดูดิ <laughs> เบ้อเร่อเลยจ้ะ แต่ก็แน่นนะดู โอ้ย มันโดนกินไปจนแหว่ง <laughs> นู้นก็โดนกิน โดนหอยทากกิน อันนี้ราขึ้น ขาวนี่ราขึ้น ป่าเนี่ยชอบจะเป็นรา ช้าไม่ได้เลยถ้าขึ้นมาเนี่ย อื้อหือ ทำไมคอหักอย่างนั้นล่ะ แน่นจังเลย อึ๊บอึ๊บ โอ้โห คือยังไง ขาโคตรๆ เอาไว้นี่นะ อู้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  อันนี้เหลืองไปแล้ว เหลืองไปแล้วไม่เอา ป่านู้น จะเข้าดีไม่เข้าดี แต่คือนี่ขาสั้นค่ะ ไม่เข้าหรอกเนาะ เอาแค่นี้พอ เดี๋ยวค่อยเลาะ เลาะใหม่ ไปใส่เสื้อผ้าก่อน เพราะว่าบอกเขาว่ามาแป๊บเดียว โอ้ย ก้มไปก้มมา มาลี อ๋อ เราก็ว่าอยู่ทำไมไม่มีเห็ด มีคนมาเก็บไปแล้ว นี่ นู่น แก่หรือยัง อันนี้เน่าแล้ว อันนั้นอยู่ใกล้ถนน หน้าดอกใหญ่ น่าจะไปแล้ว ไปรับ ไม่เอา ดูดอกนี้สิ ดอกนี้น่าจะได้อยู่ ขาวอยู่ ขนาดเห็ดอะไรนะ เห็ดผึ้งขาลายก็ไม่มี ปกติมันจะขึ้นแบบ โอ้โห เป็นพืดเลย หรือเขาว่า คือเขามาเก็บไปแล้ว ไม่เป็นไร อู้อู้ มีเด็กเกิดใหม่ มีเกิดใหม่ เก็บไปแล้วก็มีเกิดใหม่ จึกจึกจึก แน่นมาก แน่นๆ เลยจ้า เนี่ย ป่ามันยังชื้นอยู่ เดี๋ยวตอนเช้ามันก็ออกใหม่อีก ได้เก็บทุกวัน เนี่ย ปีก่อนนะที่เบลถ่ายวิดีโอ เห็ดผึ้งขาลายอยู่ตรงใต้ไม้เนี่ย เป็นแถวเลย โอเคจ้า แค่นี้ก็ชื่นใจจ้ะ เดี๋ยวไปเอาอีกสี่ดอกอยู่หน้าบ้าน ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ตั้งแนวนี้ไว้ก่อน <laughs> นี่จ้า ดอกน้อยๆ ของเรา ผ่าไหม อยากดู โอ้ย มีดอันนี้มันจะผ่าได้สวยไหมเนี่ย น่ะ โอ้ มีหนอนหน่อยนึงจ้า แต่ใช้ได้อยู่ ใช้ได้ ดอกที่หนึ่งผ่านไป ต่อไปดอกสอง อันนี้โดนกระรอก กระรอกแทะ นี่จ้า ตรงนี้มีหนอนนิดนึงไง นิดเดียวไม่เป็นไรจ้ะ โอ้โห อันนี้มีหนอนตรงขาไหม เหลือง เดี๋ยวผ่าดูข้างในกัน ฝานลึกๆ เลย อันนี้มันก็เหลืองหน่อยนึง แต่มันยังก็พอกินได้อยู่ ยังอ่อน ยังไม่ถึงกับขั้นแก่มาก ใช้ได้ ใช้ได้ มาดูดอกใหญ่ สวยมากดอกนี้ ดูดิจะผ่าได้ไหม ดอกมันใหญ่แล้วมีดมันก็สั้นๆ ได้อยู่ ได้ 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 ดืด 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 โอ้โห เชน เชน เท <laughs> นี่ดูเจ้าของเขาจ้า แมลงอะไรนะ เอานึกชื่อไม่ออก เอ้า ลืมชื่ออะไรนะ อะไรวะ แมลงอะไรวะ เอ้า เดี๋ยวนึกชื่อไม่ออก <laughs> ลืมชื่อ อ๋อ อ๋อ รูปร่างมันเป็นเหมือนกุดจี่เลย น่ะ เห็นไหม มันไม่ใช่แมลงอะไรวะอีกอันหนึ่งอะ โอ้ย เบลลืม แมงจีนูน เออ มันคล้ายแมงจีนูน ตอนแรกเบลคิดว่าเป็นแมงจีนูน พอแกะออกมาแล้วมันไม่ใช่ มันเป็นเหมือน แมงที่อยู่ในขี้ควายอะ ขี้ควายขี้วัว อันนี้ไม่ใช่แมงจีนูนนะจ๊ะ ไปกินเห็ดอะ เธอ แต่มันสีสวยมากเลย สีน้ำเงิน เอ้า มันโฟกัสหน้าฉันเหรอ นี่ โอ้ หล่น เออ มันไม่ใช่แมงจีนูน แมงจีนูน มันเป็นแมงกุดจี่ขี้ <laughs> อันนี้ก็เหลืองนิดนึงนะ ผ่าดูก่อน มีหนอนไหม ไม่มีหนอนจ้า กินได้ ถ้าเหลืองนี่เราเก็บเอามาคิดก่อน นี่ ตัดรากน้อยนี่ ขาวมากเลย เก็บมาใหม่แล้วก็ไปแกงเลย แกงใส่น้ำปลาร้าแซ่บๆ เก็บผักอีตู่ก่อน แบบแมงลักจ้า ผักอีตู่อะ จึ๊บ สวย ดอกนี้ที่เราขุดมาจากดิน โอ้ยเธอ ดูสภาพ เหมือนมันไม่สมประกอบอะ มันพิการ <laughs> ดินมันไม่ออก มันโผล่มาจากใต้ดินนิดนึง แล้วเบลไปงัดเอามา ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปล้างเอา ดอกต่อไป ดอกนี้สวยมาก สวยแบบไม่มีที่ติเลย ไม่มีหนอนเลยจ้า สวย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  อุ้ย อันนี้มีหนอน ไม่เอานะจ๊ะ เห็นไหมมันขาวอยู่นะ แต่มันก็มีหนอน ดูสิ แล้วก็เก็บไว้ตรงโคนใต้ต้นไม้นี้เลย โอ้โอ้ โอ้โอ้ มาดูดอกนี้ สวยๆ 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 ผ่าครึ่ง กึบกึบกึบ กึบกึบกึบ อันนี้ก็ไม่มีหนอนเลย สวยมาก นี่ อันนี้ดอกสุดท้าย ดอกเล็กๆ เนี่ย อยากได้ดอกเล็กๆ อย่างเงี้ย มันอร่อยกรุบๆ ดี โอ้ ดูท่าแล้วมันไม่มีหนอนนะ ดูสิ ไม่มีหนอนเลย Joo, tuolla vähän. ว้าว ดูสิ สวยมาก ไปเก็บแมงลักกัน เสร็จแล้วจ้ะ นี่ นี่ ได้หม้อหนึ่งพอดีจ้ะ ไปเก็บแมงลักกันเถอะ ของเฮา วางไว้นี่ก่อน ก็คือไปไทยแล้วดูกลับมา โอ้โห <laughs> โคตรแห้ง โอ้ย หนอ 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 ดู มะระ มะระสวยๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีอีกไหม ห้า หก ลูกเล็ก เจ็ด แปด อู้ เก้า Isi, missä avainauto pitää laittaa minne suupoi? Robotti มันปั๊มปั๊ม โอ้ย บอกให้เก็บไปกินเนาะคุณยาย Sika to. เอาไม่ไหนเอ็นซิน ไหนล่ะ ไหนล่ะ กรรไกร บอกให้เก็บไปกินแกก็ไม่เก็บ แล้วดูปล่อยซะ แล้วแกไม่รดน้ำเลยเหรอเนี่ย งงมาก โอ้ยเนาะ จำใจ นู่นแมงลักฉันก็ โอ้ พระเจ้าจอร์จ อ่ะ ไปดูอีกซุ้ม บอกให้เก็บ แล้วดู มันกินได้ไหมเนี่ยนะ ซุ้มนี้ก็เป็นผักสลัด มันไม่งามแล้วเพราะว่ามันแมลงเยอะ แมลงที่มันเข้าไปในซุ้มผักอะ นู่นต้นหอมค่อย โอ้โหโหโห โอ้โห ดูจากสภาพใบมะเขือ ปึ๊บ โอ้โห ป่าดงดิบของค่อย โอ้โหโห ป่าดงดิบของค่อย แล้วดอกงามมาก โอ้ย ไม่มีใครมาตัดให้เลย ตัดทิ้งค่ะ นี่โหระพา เดี๋ยวไปหาที่ตั้งกล้องก่อน มาตัดป่าดงดิบก่อน